อืม
สรุปนะอาจารย์อยู่ที่เขาจะเล่นไม่เล่นพิธาใช่ไหมครับ
อืม
เขาคือใคร
นั่นสิผมจะถามอาจารย์ว่าเขาคือใคร
เออ เออ
มันอยู่ที่เขาว่าจะเล่นพิธาไหมถูกไหมฮะอาจารย์ คือพิธาก็บอกว่ามันเหมือนเป็นการสร้างสตอรี่แล้วก็ผูกเรื่องกันโดยมาโดยลำดับ
ถ้าแปลง่ายๆคือมีการ setting
เพื่อที่จะให้เกิดลายลักษณ์อักษรแล้วย้อนกลับมาเล่นงานพิธาเอาแล้วแต่จะคิด
อืม ค่ะ อ่าคุณพิธามองแบบนั้น
ชี้แจงอย่างนี้ฟังได้หรือไม่เราจะไปกันที่
อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรค่ะ เป็นผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการเมืองและการพัฒนามรังสิตนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
อาจารย์สมชัยคะ
ครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์สวัสดีครับ
ค่ะ
อาจารย์ผมจะสนทนากับอาจารย์ในฐานะที่เป็นอดีตกกต.แล้วกันสวมวิญญาณฟื้นวิญญาณกกต.ก็แล้วกัน
อืม เออ
หาเรื่อง
มองคำชี้แจงของคุณพิธาอย่างยาวๆเลยนะเป็นครั้งแรกเลยนะ
อืม
ครับ
ผ่าน Facebook แล้วมีความเห็นอย่างไรเคลียร์ขึ้นไหม
เออ รอดไม่รอดคะ อืม
หาเรื่องกับผมจัง
<laughs>
ไม่หาเรื่องอาจารย์แล้วจะหาเรื่องใครอ่ะ
อาจารย์ตอบได้ดีที่สุดเนี่ยแหละ ในฐานะอดีตกกต
ต้องหาเรื่องอาจารย์อ่ะดีที่สุดแล้วล่ะ
อ่ะเชิญค่ะ
เชิญอาจารย์
คือคือประโยคสั้นๆก็คือว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นการโอนเพื่อป้องกันอนาคต
โอนเพื่อป้องกันอนาคต
นะครับ
อืม
นะครับที่อาจจะเกิดปัญหาขึ้นในอนาคตนะครับ
ครับ
คือกรณีที่บอกว่าฟื้นคืนนะ ITV ขึ้นมาเดี๋ยวจะกลายเป็นสื่อแล้วก็เท่ากับมีสื่ออยู่ในมือ
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับก็เป็นการป้องกันอนาคตซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่ทราบนะครับ
ครับ
อืม
แต่ไม่สามารถที่จะลบล้างอดีตได้
อืม
ครับ
นะครับคำว่าไม่สามารถที่จะล้างอดีตได้ก็คือหมายความว่าณวันที่สมัครรับเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
สี่เมษายนนะครับแล้วก็เป็นวันที่เสนอชื่อแคนดิเดตนายกด้วยสี่เมษายนเนี่ย
ครับ
เออมันก็จะต้องถ้าเป็นกกตเนี่ยเขาก็ไม่ดูอนาคตแล้วก็ดูอดีตอะนะก็ดูวันที่สี่เมษายนว่าณวันนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
เออคุณมีหุ้นสื่ออยู่ในมือหรือไม่นะเป็นหุ้นมีหุ้นอยู่ในมือเนี่ยหุ้นนะครับเป็นหุ้นสื่อหรือเปล่า
ครับ โอเค โอเค
นะครับ
ครับ
คือเขาจะดูตามนี้แต่การดูตามนี้เนี่ยจะดูในเชิงของเอ่อของตัวบทกฎหมายนะครับหรือจะดูลึกไปถึงเจตนารมณ์ของกฎหมาย
ครับ ครับ ครับ
อืม
อันนั้นก็ต้องแล้วแต่กกต
โอเคโอเคถ้าฉะนั้นเราเราจะสรุปทีละประเด็นประเด็นที่หนึ่งอาจารย์ไม่ว่าจะโอนหรือไม่ว่าจะเป็นการขายไอ้หุ้นที่ผลักให้พ้นตัวนั้นน่ะนะครับมันไม่สามารถไปแก้ไขอดีตเมื่อ
อืม เจตนา
สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันสมัครสสวันนั้นพิธาถือหุ้น ITV แล้วหุ้น ITV วินิจฉัยว่ามันเป็นหุ้นสื่อหรือไม่ต้องยึดเอาวันนั้นไม่ใช่ยึดเอาวันที่โอนออกจากตัวถูกไหมอาจารย์
ครับ
โอเค
แต่ตอนนี้มันก็มีประเด็นที่อาจจะผมไม่ทราบรายละเอียดในเชิงซึ่งประเด็นของกฎหมายนะในเชิงของในเชิงในเรื่องของมรดกนะ
ครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้คุณไพศาลพืชมงคลเนี่ย
ครับ
ท่านได้ออกมาพูดว่าเอ่อเป็นการสละสิทธิ์ในการที่จะ เอ่อในเรื่องของมรดก เพราะฉะนั้นการสละสิทธิ์ดังกล่าวเนี่ย
ครับ
ก็จะมีผลทำให้ไม่เคยถือหุ้นสื่อมาก่อนเลย ตั้งแต่เริ่มต้นเป็นสิบปี ประเด็นนี้ผมไม่รู้จริงๆนะฮะเพราะว่าเป็นประเด็นทางกฎหมายมรดกนะครับ
อืม
ครับ
ไม่ไม่ไม่ได้เรียนวิชานี้นะครับเลยไม่ทราบเหมือนกันว่าเออเป็นอย่างไรนะครับคือถ้าเป็นประเด็นแบบคุณไพศาลได้เนี่ย
ครับ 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 ครับถูก ครับ
เออถึงวันที่สี่เมษาก็ตามเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นวันที่เขาไม่มีหุ้นอยู่ในมือ แต่แต่ไม่ทราบนะ
อืม
อันนี้ต้องเป็นประเด็นของการต่อสู้ทางในเชิงกฎหมายนะครับ
ตีความแบบพี่ไพศาลผมเข้าใจว่าเป็นการตีความที่มันกว้างไปหน่อย มันกว้างไปหน่อย หุ้นเป็นของพ่อพ่อตายย่อม ตกเป็นมรดกแก่ทายาท
ตกเป็นของทายาท อืม
ทายาทมีสามคนหนึ่งในสามก็คือพิธาพิธาก็ย่อมได้รับหุ้นมรดกไปด้วยโอเค
อ่า อ่า
โอเคจะแบ่งกันเท่าๆกันหรืออย่างไรเราไม่รู้หรอกโอเคแต่แต่บางส่วนของหุ้น ITV จากพ่อมันหลุดมาที่ พิธาด้วยแน่ๆคำถามก็คือถ้าตีความแบบ แบบแบบพี่ไพศาลตีความแบบกว้างมากเลยนะตีความแบบมหาสมุทรเลยนะก็คือสละสิทธิ์ในหุ้นมรดกเมื่อไหร่ก็ให้มีผลย้อนหลังตั้งแต่วันแรกถ้าตีความอย่างนั้นมันไม่ต้องต่อสู้แล้วล่ะไม่ต้องมานั่งพูดกันแล้วล่ะว่า
อืม
ITV เป็นหุ้นสื่อหรือไม่ใช่หุ้นสื่อถูกไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
แต่ถ้ามันไม่ใช่อย่างที่พี่ไพศาลตีความ
ซึ่งอันนั้นก็ไปเถียงกันเองระหว่างนักกฎหมาย
เออ
มันก็อีกเรื่องหนึ่งแหละถูกไหมฮะ
เออ
คือถ้าไม่ใช่เนี่ยก็กลับไปสู่หลักเดิมก็คือว่าณสี่เมษาเนี่ย
อืม
มีการถือหุ้นไหม
ครับ
หุ้นดังกล่าวเป็นหุ้นสื่อหรือเปล่า
โอเค
นะครับ
โอเคโอเค คราวนี้ โอเคคราวนี้ย้อนกลับไปประเด็นตั้งต้นที่เถียงกันไม่จบกันสักทีก็คือ หุ้น ITV เป็นหุ้นสื่อหรือไม่
อืม
โอเค ข้อเท็จจริงก่อนข้อเท็จจริงเนี่ยหมดสภาพความเป็นโทรทัศน์ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วล่ะ วันนี้ทนหายใจอยู่ก็เพื่อที่จะฟ้องร้องเรียกเงินเยียวยาจากราชการถูกไหมฮะ
ทั้งหมดจะไปชี้แจงกกตนู่น
โอเค
ต้องไปชี้แจงก่อนต่อเพราะกกตเป็นคนตัดสิน
อดีตกกตมีความเห็นอย่างไรครับ
มองอย่างไรมองอย่างไรคะ
ถ้าถามผม
เรื่องนี้เรื่องนี้ควรยึด
ถ้าถาม
เจตนารมณ์หรือตีความตามตัวหนังสือตามและอักษรเป๊ะๆทุกตัวอักษรเลยหรืออย่างไรครับอาจารย์เรื่องนี้
ครับยืนยันเป็นครั้งที่ห้าร้อยสาม
ว่า
อืม
ว่าการตีความควรกฎหมายนะควรตีความตามเจตนารมณ์
ค่ะ
อืม
นะครับว่า
ตามเจ็ด
มาตราดังกล่าวเนี่ยมีขึ้นมาเพื่ออะไร มีขึ้นมาเพื่อป้องกันไม่ให้นักการเมืองใช้สื่อที่มีอยู่ในมือนะครับในการสร้างคะแนนนิยมให้แก่ตัวเอง
อืม อืมหืม อืม
และก็จะไม่เป็นธรรมแก่ผู้สมัครอื่นๆหรือพรรคการเมืองอื่นๆนะครับเพราะนั้นยืนยันเป็นครั้งที่ห้าร้อยสี่
อืม อืม โอเคโอเคเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญที่
อืม
ติดเบรกหรือมีข้อห้ามเรื่องนี้นั้นเจตนารมณ์จริงๆก็คือป้องกันไม่ให้นักการเมือง ใช้สื่อไปเอาเปรียบทางการเมืองชาวบ้านเขาถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
การจะใช้สื่อ
เพราะฉะนั้นไม่ไม่ควรตีความเพียงแค่เอ่อสิ่งซึ่งเป็น เอ่ออะไรตัวบทกฎหมายหรือในเชิงของตัวหนังสือนะครับหรือมองในเชิงเพียงแค่นิตินัยนะครับว่าเอ่อเป็นหุ้นสื่อหรือไม่
ทางกฎหมายถือหุ้นอืม
ยังไม่เลิกบริษัทใช่ไหมนะยังมีโอกาสประกอบกิจการหรือเปล่าถือหุ้นหรือ
อ่า
อืม
เปล่านะฮะหรือเป็นผู้จัดการมรดกเงี้ย
อืมอืม โอเค
อันนั้นคือเป็นการตีความตามตามตัวบทกฎหมายในเชิงของนิตินัยครับ
โอเค โอเคถ้าฉะนั้นในมุมมองของอดีตกกตที่ชื่อสมชัยศรีสุริยากรฟันธง <laughs> ถ้ามีอำนาจ ฟันธงได้ก็จะฟันธงว่า ยึดเจตนารมณ์ถ้ายึดเจตนารมณ์ ITV วันนี้หมดสภาพความเป็นสื่อไปแล้ว ไม่ควรจัดอยู่ในกลุ่มหุ้นสื่อ
คือยึดเจตนารมณ์เนี่ยคุณพิธาจะไม่มีอำนาจในการไปครอบงำหรือใช้สื่อดังกล่าวไม่ว่า ITV จะเป็นสื่อหรือไม่ก็ตามนะฮะ
ครับครับ
อืม
คือการตีความว่าเป็นสื่อเนี่ยอาจจะตีความว่ายังเป็นสื่ออยู่
ครับ
เพราะว่าในฐานะที่เป็นบริษัทก็ยังดำเนินการอยู่
ครับ
และคำว่าสื่อเนี่ยไม่ได้หมายความถึงสื่อโทรทัศน์อย่างเดียวนะครับ
อืม
อืม
สื่อเนี่ยมันสื่อสิ่งพิมพ์ก็ได้สื่อโฆษณาก็ได้เพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นถามว่ายังเป็นสื่อหรือไม่เนี่ย
อืม โอเค
คำตอบผมว่าเป็น นะผมว่าเป็นเพราะว่ายังประกอบกิจการอยู่แล้วก็ยังมีกิจการในการทำสื่อโฆษณาอยู่นะครับ
อืม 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 อืมอืมอืม
แต่ในประเด็นที่ว่าคุณพิธานั้นเนี่ย จะมีอำนาจไปครอบงำทำให้สื่อดังกล่าวเนี่ย สามารถที่จะ แสดงความคิดเห็นต่างๆออกมาเพื่อที่จะช่วยสนับสนุนตนเอง
อืม
อืม
ให้ได้คะแนนนิยมในการเลือกตั้งหรือไม่เนี่ย
อืม
ผมตอบว่าไม่เลยแล้ว
ไม่มี
โอเค
ไม่มีเลยอืม
ก็เป็นด้วย
โอเค
นะครับ
โอเค
อยู่ที่จะยึดตามไหนอืม
สรุปนะอาจารย์อยู่ที่เขาจะเล่นไม่เล่นพิธาใช่ไหมครับ
อืม
เขาคือใคร
นั่นสิผมจะถามอาจารย์ว่าเขาคือใคร
เออ เออ
มันอยู่ที่เขาว่าจะเล่นพิธาไหมถูกไหมฮะอาจารย์
คือคือสองด่านน่ะด่านที่หนึ่งคือกกตนะครับ
ห้า
ด่านแรกกกต
คือถ้ากกตสรุปว่าไม่ผิด
อืม
ห้า
มันก็ไม่ไปไหนต่อ
ห้า
ใช่ไหมครับแต่ถ้ากกตสรุปว่าผิดนะครับ
ห้า
ด่านต่อ
ห้า
กกตก็ยังไม่จบที่กกตนะครับ
ไป
ครับ
ก็ต้องส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
อืม
ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
ครับ
เอ่อซึ่งอันนั้นก็จะเป็นสุดท้ายอะนะ
อืม ครับ
วินิจฉัยอย่างออกมายังไงก็ต้องรับตามนั้นเพราะว่าถือว่าเป็นที่สุดและก็ผูกพันทุกองค์กร
ครับ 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 โอเค
อืม
คำถามสุดท้ายอาจารย์ กกต.ศาลรัฐธรรมนูญและสวอะไรเป็นปัญหาอะไรน่ากลัวที่สุดสำหรับพิธา
<laughs> ทั้งหมด
เป็นทั้งหมดเลยเหรอเป็นจุดอ่อนทั้งหมดเลย
ทั้งหมด ทั้งหมดครับเพราะว่ามันคือแต่ละด่านแต่ละด่านที่ผ่านที่จะต้องผ่านไปให้ได้นะครับด่านที่หนึ่งคือกกตใช่ไหมครับถ้าผ่านก็ไม่เป็นปัญหา
อืม
นะถ้ากกต บอกว่าไม่เป็นปัญหาเนี่ยศาลก็จะไม่เข้ามาเกี่ยวข้อง
โอเค
ก็จะไปสู่ด่านของสว
โอเค
นะครับ ซึ่งสวเองเนี่ย ผมก็คิดว่าจะเป็นจุดสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับ
โอเค
นะฮะ
โอเค
เขาจะเป็นฝ่ายที่จะยกมือให้เป็นนายกหรือไม่
โอเค โอเค
ซึ่งก็จะ
อ่าฮะ
หยิบยกประเด็นต่างๆเหล่านี้แหละมาเป็นข้อกล่าวอ้างในการที่จะยกหรือไม่ยกมือให้ครับ
โอเค โอเค
ค่ะ
โอเคฮะอาจารย์ ก็ก็ยังมีพี่เพื่อนน้องอยู่ที่ กกตก็เยอะนะอาจารย์ได้กลิ่นอะไรบ้างไหมหรือไม่
ไม่มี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 ไม่เคยไป เอ่อสัมผัสกลิ่นความเจริญแถวนั้นเลย
อ๋อเหรอ
โอ้โห
เอ้าอาจารย์ถ้าได้กลิ่นแล้วบอกด้วยแล้วกันกราบขอบพระคุณมากอาจารย์ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่สัมผัสเลย ขอบพระคุณนะคะอาจารย์สมชัยคะ
ครับครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกตค่ะ
เออแก
พักสักครู่ก่อนไหม
แกพูดง่ายดีนะแกพูดแล้วเข้าใจง่ายดีนะ
ใช่ ใช่ไม่ต้องแปลความเยอะ
คือถ้ายึดตามเจตนารมณ์
ก็รอดอะ
มันก็ต้องปล่อยให้พิธา เขาผ่านไปได้แต่ถ้าจะเล่นกัน
ใช่เพราะมันไม่ได้สามารถครอบงำได้ไง
ก็งัดลายลักษณ์อักษร
ตามตัวบทกฎหมาย
กลาง กลางตัวบทกฎหมายและไล่ทุกตัวอักษรเลย
ยังทำสื่อ
มันก็จบ
เป็นธุรกิจสื่อ
มันไม่จบสรุปสรุปก็คือมันอยู่ที่เขาจะเล่นไหม
ก็รอดูแล้วกัน
ไอ้ถามอีกที
เขาคือใครไม่รู้ไม่มีใครตอบได้ว่าเขาคือใครแต่ถึงวันนั้นจะรู้เองค่ะ